บทที่สิบหก เรียนรู้ที่จะพูดถ้อยคำแห่งชีวิต บุคคลที่ระแวดระวังปากของเขาจะสงวนชีวิตของเขา บุคคลที่เปิดริมฝีปากกว้างก็มาถึงความพินาศ สุภาษิตบทที่สิบสาม ข้อที่สาม โอ ชาติงูร้าย เจ้าเป็นคนชั่ว แล้วจะพูดความดีได้อย่างไร ด้วยว่าปากนั้นพูดจากสิ่งที่มาจากใจ แมทธิวบทที่สิบสอง ข้อสามสิบสี่ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอให้ ใส่ชื่อลูกของเรานะคะ เลือกที่จะใช้คำพูดที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอทรงเติมใจของเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ และด้วยความจริงของพระองค์ เพื่อคำที่ออกมาจากปากของเขาจะเป็นถ้อยคำแห่งชีวิต ไม่ใช่ความตาย ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของเขา เพื่อทุกการทดลองใจ ให้เขาพูดคำหยาบ พูดในแง่ลบ พูดโหดร้าย พูดให้คนอื่นเจ็บปวด พูดโดยไม่แยแส ไร้ความรัก หรือความเมตตา จะแทงใจเขา ทำให้เขารู้สึกอึดอัด ข้าพระองค์ทูลขอให้คำพูดลามก และหยาบคาย อยู่ห่างไกลจากเขา และถ้าเมื่อใดที่คำพูดอย่างนี้หลุดออกมาจากปากของเขา ก็ขอให้มันเหมือนก้อนกรวดในปากที่เขาอยากคายทิ้ง ขอให้เขาฟังคำพูดของตัวเอง เพื่อเขาจะไม่พูดโดยไม่ระมัดระวัง หรือไม่ไตร่ตรองก่อน ขอทรงปกป้องเขามิให้ตกลงไปในกับดักด้วยคำพูดของเขาเอง พระองค์ทรงสัญญาว่าบุคคลที่รักษาปากและลิ้นของตน ก็รักษาตัวของเขาเองให้พ้นความลำบาก สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสาม ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของเขา และให้ศัตรูอยู่ห่างไกลจากตัวเขา พระวจนะของพระองค์บอกไว้ว่า ความตาย ความเป็น อยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมัน ก็จะกินผลของมัน สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ขอทรงสอนเขาให้รู้ว่าเขาควรพูดอย่างไร พูดอะไร พูดเมื่อไหร่ ในทุกสถานการณ์ และขอให้เขาสามารถพูดถ้อยคำแห่งความหวัง พลัง การหนุนใจ และชีวิต และอย่าให้ปากของเขาทำผิดบาปเลย ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซู ข้าแต่พระเจ้า พระศิลาและผู้ไถ่ของข้าพระองค์ ขอให้ถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ และการลำพึงภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์เถิด สดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบสี่ คนดีก็เอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา ฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำ ซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดชอบในถ้อยคำเหล่านั้น ในวันพิพากษา เหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้ หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้น ก็เพราะวาจาของเจ้า แมทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ถ้อยคำแช่มชื่นเหมือนรวงผึ้ง เป็นความหวานแก่วิญญาณจิต และเป็นอนามัยแก่ร่างกาย สุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ มีบางคนที่คำพูดพล่อยๆของเขาเหมือนดาบแทง แต่ลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้ สุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบแปด